บอกตรงๆว่าตกลงไปคือตายอย่างเครียด <laughs> ทุกคนเกดก็ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บบรรยากาศมาให้ดูเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าถ่ายเองเขินเองค่ะ เขินคนรอบข้างด้วยจ้า <laughs> เป็นคลิปวิดีโอแรกด้วยเนาะ ถ้ายังไงก็ติชมกันได้นะคะ